เดี๋ยววันนี้ปิ่นจะพาทุกคนไปสู่โลกของการนอนหลับนะคะ แต่ว่าอย่าหลับนะคะทุกคนค่ะ ที่พยายามยืนพูดเพราะว่ากลัวตัวเองจะหลับเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้แบบหลับเยอะนิดนึงนะคะ สีม่วงๆแบบนี้จริงๆต้องบอกว่าสีม่วงๆเนี่ยมันเหมือนถึงแบบการพักผ่อนเนาะ ทราบไหมคะว่าเราควรจะพักผ่อน เท่าไหร่ต่อก่อน ในกัญชงกัญชาเนี่ยมันจะมีสารนะคะ หลักๆมี2ตัวก็คือ CBD กับ THC นะคะ เวลาเราปลูกกัญชงกัญชามาเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาช่อดอกของเขานะคะ บางคนเอาไปบ้องเอาไปยำนะคะนี่นะ อันนี้ไม่ขอพูดถึงนะคะ ก็คือเราจะเอาช่อดอกเขามาแล้วก็เข้าเครื่องสกัดนะคะ เวลาสกัดออกมาแล้วเนี่ยจะได้ทั้ง CBD แล้วก็ THC ออกมานะคะ แล้วเราก็ต้องเอาเขาไปสกัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอา เฉพาะตัว CBD ออกมา เพราะเราไม่ต้องการให้มี THC ผสมอยู่นะคะ เวลาที่เราสกัดครั้งแรกเนี่ยค่ะ ที่มีทั้ง THC และ CBD เราจะเรียกเขาว่า full spectrum เนาะ เพราะว่ามีทั้งสองตัวเป็น full spectrum พอเราเอาเขาไปสกัดออกมาให้เหลือแค่ CBD ค่ะ เราจะเรียกเขาว่า isolate นะคะ เป็น CBD isolate เพื่อเอา THC ออก ทำไมเราต้องเอา THC ออก เพราะว่าตัว THC อะค่ะทำให้เกิดการติด เนาะ แล้วก็ทำให้เกิดการเคลิ้มฝัน เวลาเราเล่น เวลาเรายำเนี่ย <laughs> เวลาเราแบบเป็นสายเขียวแล้วเราตาเยิ้มๆเนี่ยนะคะ มันก็มาจาก THC <laughs> เชี่ยวชาญมาก เพิ่งไปเรียนสกัดสารมานะคะ เชี่ยวชาญ แต่อาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่าคุณพี่นะคะ
พอฟังแล้วเริ่มตาเยิ้ม
เริ่มตาเยิ้มใช่ไหมคะ แค่ฟังก็ง่วงแล้วใช่ไหมคะ ตัว THC เนี่ยค่ะ จริงๆเขาก็มีข้อดีของเขาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ในคนไข้มะเร็งอะค่ะ ที่เป็นระยะสุดท้ายเขาจะมีอาการปวดมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการทั้ง CBD ในการไปแก้ปวด และ THC ทำให้เขาเคลิ้มๆเพื่อที่เขาจะได้หลับได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นข้อดี แต่ว่าคนเรามันเก่งอะเนาะ เราก็ชอบใช้อะไรที่มันสันทนาการนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้ทางการ สุขภาพต้องบอกงี้ สุขภาพเราก็จะเน้นการใช้เฉพาะ CBD นะคะ แล้วก็ตัว บีลีฟ เราเลือกใช้เป็น CBD isolate นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า THC เป็น 0% เลยนะคะ มันไม่เกินจากค่าที่กำหนด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ THC เข้ามาด้วย เพราะว่าเราอยากให้หลับก็จริง แต่เราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเคลิ้มฝัน <laughs> ไม่ได้อยากให้เคลิ้มนั่งตาเยิ้มนะคะ เนาะ เราก็เลยใส่ตัว CBD เข้าไปให้นะคะ จริงๆ CBD มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลย อาจจะมีนัยสำคัญบ้าง ไม่มีนัยสำคัญบ้างนะคะ แต่ว่าตัวที่เราอยากแนะนำก็คือในเรื่องของอาการนอนหลับนะคะ การนอนหลับเขาเนี่ยนอกเหนือจากใน CBD อะค่ะ เขาจะมีแยกออกมาอีกนะคะ เป็น subset ของเขา นั่นคือ CBG G กายตัว G CBG เนี่ยจะทำให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะ เขาจะช่วยสามารถเพิ่มระดับเมลาโทนินได้ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะ พออายุ 35 เมลาโทนินจะหายไป 50% นะคะ ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับ เนาะ เมลาโทนินจะถูกสร้างขึ้นนะคะ เวลาที่มีแดดเขาจะทำให้เราตื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมืดๆเย็นๆเขาจะทำให้เราหลับ มีความสงบ เรียกง่ายๆว่าทำให้เราง่วงนะคะ CBD มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เราง่วงนะคะ แต่ไม่ได้ทำให้เราหลับลึกเนาะ อันเนี้ยมั่นใจได้ว่ามี CBD มี CBG ที่ทำให้นอนหลับได้ ทำให้ง่วง แต่ว่าไม่ได้ทำให้มีอาการติด มีอาการเคลิ้มนะคะ เราใช้ CBD isolate นะคะ ไม่มี THC นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะ อ่ะ งั้นวนถามกลับมาอีกที เราใช้ CBD แบบไหนคะ
Isolate
CBD isolate นะคะ เรามี THC ไหมคะ
ไม่มี
โอเค เลิศมากค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะว่าเวลาเอาตัว บีลีฟ ไปใช้เนี่ย ไม่ได้ก่อให้เกิดอาการติดเนาะ เราก็เป็นการ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสังคมด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราใส่ FIR เข้าไปด้วยนะคะ FIR ก็จะทำให้การดูดซึมของ CBD เนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องทานในปริมาณที่เยอะนะคะ ถ้าไม่มี FIR เนี่ยเราอาจจะต้องทานสัก 20-30 มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าถ้ามี FIR เนี่ยเราทานแค่ประมาณสัก 5 มิลลิกรัมก็เห็นผลแล้วนะคะ ที่เป็นพระเอกของเราแล้วก็มีนางเอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมาริโก ทำไมถึงต้องใส่ดาวเรืองเข้าไป เพราะว่า ดาวเรืองเนี่ยมีงานวิจัยว่าเขามีทั้งลูทีนทั้งซีแซนทีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วช่วยในเรื่องของดวงตาด้วยนะคะ การมองแสงสีฟ้ามากเกินไปจะทำให้ดวงตาของเราถูกทำลาย แต่ว่าการที่เรามีลูทีนซีแซนทีนนะคะ ก็จะทำให้ตาเราใสวิ้งใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการถนอมดวงตาอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีหลายๆคนที่ปิ่นเคยคุยด้วยในเรื่องของการรับประทานตัวอาหารเสริมช่วยในเรื่องของดวงตา เขาบอกว่าการมองเห็นของเขาเนี่ย เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าแบบกิน 2-3 เม็ดแล้วเห็นผล แต่อันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังนะคะ ถ้าใครที่เป็นต้อ ยังไงก็ต้องหาแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ อย่าไปบอกเขาว่าเป็นต้อเหรอ มากิน บีลีฟ สิ ไม่เอาแบบนั้นนะ มันน่ากลัวทั้งตัวเราเอง ทั้งบริษัทด้วยนะคะ มันจะเป็นการโฆษณาเกินจริงไป แต่ถ้าไปผ่าต้อมาแล้ว อยากให้ดวงตา ทนุถนอมดวงตา อย่างเงี้ยสามารถทานได้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ผักลืมผัวของเรานะคะ จริงๆเป็นงานวิจัยที่มีเยอะมากนะคะ ทั้งในต่างประเทศเองแล้วก็ในประเทศไทยเอง พรหมิหรือว่าไบโคป้าเนี่ยค่ะ เขามีความสามารถในเรื่องของการช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงสมองในแง่ไหนก็คือในเรื่องของการจดจำค่ะ ตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นและจดจำได้ดีขึ้นนะคะ ได้ดี ใกล้เคียงกับ ใบแปะก๊วย แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือไม่มีผลต่อเรื่องการ เกาะเกร็ดกันของเม็ดเลือดนะคะ ผลข้างเคียงเขาน้อยกว่า รับประทานได้ค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีผลต่อยาตัวอื่นๆ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ตัวพรหมิก็เลยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะ พรหมิเองเนี่ยเขามีแบบลองทำให้คนที่อายุเยอะค่ะ ลองทานพรหมิดู แล้วก็เปรียบเทียบกันว่าการจดจำเป็นยังไง ปรากฏว่าคนที่ทานพรหมิอะค่ะ สามารถจดจำได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทาน เพราะฉะนั้นการที่เรานอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ แล้วก็ช่วยทำให้สมองของเราเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้น มันก็ย่อมจะดีกว่าเนาะ ก็เลยผสมลงไปด้วยนะคะ ตัวต่อมาซีบัคธอร์นเมื่อกี้ปิ่นบอกไปแล้วว่ามันช่วยทำให้น้ำในตาของเราเยอะขึ้นด้วยโอเมก้า 7 นะคะ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราควรที่จะใส่ผสมเข้าไปด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้ทานเข้าไปแล้วก็เนี่ยดีทั้งสมองดีทั้งสายตาแล้วก็นอนหลับได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งวิตามิน E ค่ะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยวิตามิน E มันแบบมีแค่ผิวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ววิตามิน E ค่ะ เขาเป็นวิตามินตัวหนึ่งที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยในสมอง เพราะว่าเมื่อกี้ปิ่นบอกไปแล้ว สมองของเราเป็นไขมันค่ะ เพราะฉะนั้นวิตามิน E เนี่ยเขาจะสามารถช่วยบำรุงสมองเราได้ เพราะว่าเขาก็เป็นไขมันเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องมีวิตามิน E เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ L-theanine เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ตัวกัญชงหรือว่า CBD เนี่ยค่ะ เขาช่วยทำให้เราง่วงเนาะ แต่ L-theanine ค่ะ จะทำให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นอนไปแล้วรู้สึกผ่อนคลาย คือต้องบอกก่อน เฟสการนอนของเราอะ ตอนที่เราหลับตาลงไปเนี่ย บางทีเรานอนไม่หลับเพราะเรารู้สึกกังวล หรือว่าเราคิดถึงเรื่องอื่นอยู่ หรือว่าคืนนี้ฉันจะต้องฝันนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เลขจะต้องออกแล้ว ฉันจะไม่มีเลขไปซื้อ เนี่ยมันทำให้เรากังวลค่ะ เราก็เลยต้องมี L-theanine เพราะว่า L-theanine นะคะ จะทำให้เรารู้สึกคลาม รู้สึก ผ่อนคลายนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วต่อจากนั้น CBD จะเริ่มออกฤทธิ์ทำให้เราง่วง การหลับนาน หลับยาวตลอดทั้งคืน ด้วยการใช้เนี่ยค่ะ จมูกข้าว มันก็จะมีสารที่ชื่อว่ากาบาค่ะ กาบาเนี่ยไม่ได้แค่บำรุงสมอง บอกแล้วว่าจริงๆเราควรจะนอนให้ได้ 7 ชั่วโมง แบบหลับลึกๆอ่ะ 7 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถชาร์จแบตแล้วก็เติมพลังได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ บีลีฟ ที่ต้องบอกว่า บีลีฟ เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าอะไร อย่างแรก เขาช่วยให้เราผ่อนคลาย ให้ง่ายต่อการหลับเนาะ อย่างที่สองทำให้เราง่วงนอนนะคะ อย่างที่สามทำให้เราหลับลึกดียิ่งขึ้น อย่างที่สี่ช่วยบำรุงสายตา และอย่างที่ห้าช่วยบำรุงสมองเนาะ 5 อย่างเลย มีอะไรดีกว่านี้อีกไหมคะ ต้องบอกว่าไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วมากนะคะ ก็คืออยู่ในรูปแบบของเม็ดตอกนะคะ ทานก่อนจะนอนนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะนอนอ่ะ เราไม่อยากทาน ที่มันเป็นผงชง ที่มันเป็นเจลลี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องไปแปรงฟันเนาะ ถ้าเราทานเป็นเม็ดเข้าไปเลยมันก็จะง่ายกว่านะคะ ใช่ทานน้ำตบไปปุ๊บอ่ะปิดไฟเปิดแอร์นะคะเราก็จะหลับได้ดีขึ้นหลับได้ลึกขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นด้วยค่ะ